สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูนักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกคนนะคะ ชั่วโมงนี้คุณครูจะให้ห้องตัวแทนห้องสองนะคะ มาทำหน้าที่ หน้าที่ทำอะไรคะ ร้องเพลง อ่ะใครรู้ตัวว่าร้องเพลงเก่งที่สุดของห้องสองออกมาค่ะ ใครเอ่ย อ่ะออกมาเลยออกมาเลย ไปฝึกซ้อมมาหรือยัง อ่าแนะนำตัวเองก่อน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชนิการเกตอิน ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสอง
จะมาร้องเพลง
วันนี้หนูจะมาร้องเพลงเอกลักษณ์ไทยค่ะ
อ่าปรบมือเป็นกำลังใจหน่อย มีเนื้อร้องให้ด้วย ถ้าเพื่อนๆเพื่อนๆร้องได้ก็ช่วยร้องด้วยนะคะ เพลงเอกลักษณ์ไทย ใครเป็นคนร้อง คุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ
หลายร้อยปี ดีดัก เอกลักษณ์คนไทยทราบไปทั้งโลก รอยยิ้มบนหน้าเหมือนหนึ่งว่าไม่มีทุกโศก คนไทยเหมือนคนมีโชค ถูกโฉลกโลกทุกสมัย เคารพคนสูงกว่า และศรัทธาในครูผู้เคยสอนให้ ไม่ทิ้งพ่อแม่เลี้ยงดูแลให้แกชื่นใจ สิบนิ้วน้อมพนมไหว้เคารพผู้ใหญ่เป็นอาจิน รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จาง ประเทศไทยตั้งแต่สร้าง ไม่เคยวางพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในทั้งธานิน พระเจ้าแผ่นดินคือหัวใจ ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ต่างชาติ มาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้เราทำดี ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ต่างชาติ มาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจ คนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้ เราทำดี
อ้าว ขอบใจมาก <laughs> ขอบใจมากนะคะ เป็นไงฟังเพื่อนร้องแล้ว ตัวแทนของห้องสองร้องใช้ได้ไหม อ่าเขาบอกว่าธรรมดาแล้วเนี่ยเขาจะร้องเสียงสูง แต่วันนี้ ต่ำไปนิดหนึ่งใช่ไหม <laughs> ร้องต่ำไปนิดหนึ่งแต่ก็ถือว่าร้องได้ดีหรือยัง อ่าได้ดีแล้วนะคะปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ กลับที่เดิมได้คุณครูมีคำถามถามนักเรียนนะคะนักเรียน ฟังเพลงที่เพื่อนเขาร้องไปแล้วเนี่ย เป็นเพลงชื่อว่าเพลงเอกลักษณ์ไทยใช่ไหมคะแล้วรู้สึกอย่างไรบอกความรู้สึกนั้นหน่อยสิคะ บอกได้ไหม บอกได้ไหมคะ